อืมแบบ อืมอร่อยเนาะ กรุบๆเลยนะลุงเนาะ
Yeah.
ฉ่ำๆอืม สวัสดีค่ะ สาวเดือนจ้ามาพบมาพ้อกันคือเก่าค่ะพี่น้องค่ะนี่ค่ะลูกสาวคนกลางค่ะพี่น้องมาหาเราอยู่กรุงเทพจ้าเราติดงานด้วยค่ะพี่น้องเด้อ
สวัสดีค่ะ
หนูชื่ออะไรคะ
เอิญค่ะ
น้องเอิญเหรอ น้องเอิญกินอะไรวันนี้
ส้มตำเส้นเล็กกุ้งสด
ส้มตำเส้นแก้วค่ะลูก
อ๋อเส้นเส้นแก้ว
ใช่ไหมมาเสียบไม้หรือเปล่า
ใช่แล้ว
ใครตำไม่กินคะ
คุณแม่ค่ะ น่ากินมาก
สาวเดือนดองกุ้งให้ลูกสาวค่ะพี่น้อง เรามากินกุ้งดองเลยค่ะคนมากินดิบคือแม่ <laughs> มันได้ยายน้อย <laughs> กินอยู่ห้องกันแม่สามีเก่าค่ะพี่น้องค่ะเพิ่นมาหาเพิ่นมาหาลูกหาเต้าเพิ่นอยู่กับ หลานค่ะพี่น้องเพิ่นเลี้ยงหลานให้เนี่ยเพิ่นถามเพิ่นเลี้ยงลูกให้ จับไหม
อร่อยมาก
กินเลยค่ะ
ว้าว
มาแล้วจะเด้อแซ่บๆกัน
อืม
อืม อร่อยปะ
อร่อยมาก
<laughs> ได้ไหมคะ
ว้าว
ฝีมือแม่นะอร่อยอืมแอมแก้วกรุบๆ <laughs> โอ้โห ยาวมาก
ว้าว
อืม
อร่อยมาก
อืม เอาปรับกล้อง อืม ปรับกล้องเคลียร์ อืม อืมอร่อย ขออภัยด้วยจ้ะแสงอาจจะไม่สวย แตงธรรมชาติ อืมแตง เห็นไหม
ว้าว
อืมหนูไม่ชอบอันนี้กระถิน ถั่วปะ ถั่ว
อืม
ผักมีหลายอย่างค่ะ
อืม
<coughs> ผักมีอะไรบ้างคะ
มีถั่ว
อืม มีอะไรบ้าง
ผักบุ้ง
อืม อ่าฮะ
กระถิน
กระเฉดใช่ลูก
กระเฉด
อืมกระถินต้องแบบเป็นต้นอันนี้เป็น
แล้วก็
เป็นเกลือ
อะไรนะ
ไหนครับ
เม็ด
เม็ดกระถิน
เม็ดกระถิน
อืม อืมอร่อย
แซ่บมากอ่ะ
คนนี้ใช้มือค่ะ ขนาดมือเหมือนแม่ <laughs> อร่อยไหม
อร่อยอะ
เพียลงหัวป่ะลูก
คือยังอ่ะ
เพีย เพียลงหัวนางค่ะ
อ๋อ
อร่อย ใส่มะกอกนิดนึง
อร่อยมาก
กุ้งดองอยู่ข้างล่างเยอะเลย อืมแบบ อืมอร่อยเนาะ กรุบๆเลยนะลุงเนาะ
Yeah.
ฉ่ำๆอืมอร่อย
อร่อยมาก
นั่งเข้ากล้องหน่อย แบบนี้
อืม
เราชอบฝีมือแม่ใช่ไหม
ชอบมากเลยมาก
<laughs>
แซ่บค่ะ
ครับ มาตำอร่อยไหม อืม ฉ่ำไหม ฉ่ำมาก อืม
ฟิน
อืมอืม ลบประทันพี่น้อง นี่เยอะ นางชอบกินกุ้งดอง นางชอบกินของสด อืมแบบ แบบนี้
อืม กุ้งสุดยอด
ลูกเป็นคนไทยด้วยพี่น้อง เข้าใจแม่ผู้อีสานปะ เข้าใจ เข้าใจเหรอคะ
เข้าใจอยู่บางครั้ง
เข้าใจบางครั้งนะ อืมรู้เลยเหรอ มาคนฮะ อืม
เลิศเลิศ เผ็ดมาก
เป็นเหรอ ได้ปะ
อืม
ล่าสุดแม่ตำเผ็ดกว่านี้ ไอ้ร้องไห้เลย ไอ้ไม่กินเลยสู้ไม่ไหว อืม
อันนี้ก็เผ็ด
ถูกปะ
ได้อร่อย อืม อืมร้องไห้เลย
ร้องไห้เหรอ
อืม
เอาขนมจีนปะล่ะแก้เผ็ดเหรอ
อ๋อแม่ซื้อมาแม่ซื้อมากินเนี่ย
เอาปะ ไหนอะเอาปะ
อ๋อเผ็ดมาก อ๋อ
ขาลูกได้ก่อน พริกไทยเราโคตรเผ็ดเลย ตำจนลูกกินน้ำไม่ได้ ใส่ซอสปะ ใส่ซอสไหม ทำน้ำยาขนมจีนอร่อย ลืมซื้อมาทำน้ำยา
Oh my god. Oh my god.
มันก็เลยเหรอวางเลยลูก อืม ไป เยอะอยู่ดองได้อยู่ สีกล้องเราเป็นยังไงซีดๆป่ะ
สวยนะ
ใช่ป่ะ
อืม
อืม
ต้องเอาจ้ำปลาร้า
อืมค่ะอืมอืมละ อืม อร่อย เผ็ดอร่อยไหม ลืม ลืมกินด้วย แม่ตำเผ็ดเยอะเผ็ดเกิน อร่อย เผ็ดอร่อยลูก มันจะได้ไม่คาวกุ้ง ประเทศ เป็นแก้วกรุบๆเลย เนาะ ว่าแบบ
มันแสบที่มันเผ็ด
อืม ไปแล้ว เขาอยากเป็นเล่มก่อนพี่น้องค่ะ ต้องกินตั้งหายแม่ก็ลูก <laughs>